สับตอรี่คำละวัน วันนี้ขอเสนอคำว่า protagonist นะ protagonist ฟังดูอาจจะฟังดูยากๆเนาะมันเป็นภาษาอะไรทำไมมันดูซับซ้อนวุ่นวายขนาดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าฟังอย่างนี้เดี๋ยวจะสับสนกันนะฮะเราขอรณรงค์ให้เราเรียก protagonist เนี่ยคำนี้ว่าตัวเอกของเรื่อง เพราะฉะนั้น protagonist เท่ากับ ตัวเอกของเรื่อง ตัวเอกของเรื่องคืออะไร คือตัวละครที่ดำเนินเรื่องใช่ไหมครับเป็นศูนย์กลางของเรื่องราว พาเราในฐานะคนดูเนี่ยผจญภัย พาเราในฐานะคนดูเนี่ยออกเดินทาง และสุดท้ายตัวเอกของเราเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ได้รับการเรียนรู้ สิ่งนั้นจะสะท้อนกลับมาที่คนดู แล้วคนดูจะรู้สึกว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจของเรา เป็นแรงผลักดันของเราในการที่จะลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างในทางที่ดี แต่วันนี้ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเนาะ ตัวเอกอาจจะได้รับการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง ไปในบริบทที่ไม่ใช่สิ่งที่ดี แต่เขาก็ได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงเพื่อตระหนักให้เห็นว่าโลกจริงๆแล้วเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น ตัวละครแบบโจ๊กเกอร์ ใช่ป่ะ เขาได้ เขาเผชิญชีวิตมาเขาอยู่ชายขอบอยู่ต่ำกว่าเส้นบาร์ปกติที่มนุษย์คนหนึ่งควรจะเป็น จนสุดท้ายแล้วเนี่ยณจุดสุดท้ายเขาได้เรียนรู้ว่าถ้าเขาจะอยู่ในโลกใบนี้ โลกใบที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบในใบเนี่ยเขาควรจะอยู่แบบไหนเนี่ยคือการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงของตัวละครโจ๊กเกอร์ ซึ่งมันนำพามาสู่การที่ทำให้เขากลายเป็นตัวร้ายตลอดกาลในเรื่องแบทแมนอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นหนังยุคนี้เนี่ยณจุดการเรียนรู้สุดท้ายมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น positive เชิงบวกอย่างเดียวก็ได้ แต่อย่างน้อยตัวละครของเราต้องได้เรียนรู้อะไรสักอย่าง และนี่คือหน้าที่ของตัวเอกของเรานั่นเอง สับตอรี่คำละวันวันนี้นะครับ หมดวันแล้วเพราะฉะนั้นไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม